วันนี้แวะมาที่บ้านโคกศรีนะคะ ทางมาโรงเรียนโคกศรีวิทยาสรรค์นะคะ เห็นดอกบัวสวยมากเลยเป็นสระบัวเลยนะคะ ทุกคนดูธรรมชาตินะคะ สวยมากเลย เราก็เข้ามาดู บัวสวยเขาเรียกบัวอะไรคะทุกคน ดูนะคะเขาปลูกเป็น เยอะแยะเลย ทางมาโรงเรียนโคกศรี วิทยาสรรค์นะคะตำบลโคกศรีอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ เขาเรียกว่าบัวอะไรคะทุกคน ดูสิสวยมากเลยนะคะ ทุกคน เป็นเสียงธรรมชาติล้วนๆเลย ดอกบัว ก็เลยแวะมาเยี่ยมมาถ่ายดูสวนบัวเขานะคะ ทุกคน เขาเขาเขาก็จะปลูกกล้วย กล้วยก็สวยนะคะ บัวสวยค่ะ เป็นเสานะคะ เสาโทรศัพท์ วันนี้ฟ้าแจ้งมากเลยนะคะ ทุกคน เป็นเสียงธรรมชาติเลยค่ะ ค่ะ เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง เขาบอกภาษาอีสานเนี่ย เสียงธรรมชาติอะอยากไปถ่าย ลงไป นิดนึงเนาะโอ้ยงามพุ่นนะ ไปฮอดพุ่นนะ อืม งามคักงามแน่ เนาะมีกล่องมาซุ่มๆคือเสียอลังการคักเนาะ ความงามของบัวมันเด้ โอ้ยธรรมชาติคัก ถ่ายเบิ่งเลยสะอ่อนเพิ่น อย่ามีงูเด้อ นอกงนอกล้วยเพิ่นกล้วยเพิ่นค่ะ เพิ่นก็ปลูกไว้เนาะ อือเบิ่งเลยค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์มาอีหลีมีนาบัวงาม มีกล่องซูมงามๆก็สิคักเนาะโอ้ เพิ่นเฮ็ดศาลาเลยค่ะพี่น้อง น่าจะเป็นบ้านเพิ่น เพิ่นปลูกบัวไว้ บรรยากาศเดบรรยากาศอีหลีเนาะ ค่ะ งามเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านโคกศรีนี่ ทางมาโรงเรียนโคกศรีวิทยาสรรค์ เขามาปากทางอยู่นิดนึงเท่านั้น งามคัก มาถ่ายคลิปเบิ่ง เสียงธรรมชาตินะคะ จบคลิปด้วยค่ะพี่น้องงามบ่ งามคักงามคัก เดี๋ยวขอยังไม่จบอีกนิดนึง ขอซูมดอกนี้มึงดิคืองามคักงามแน่มึงดิ งามคัก อลังการท้องฟ้ามึงได้วิวโอ้ย เสียงกากาสัน มา สุดยอด จบคลิปเลยค่ะพี่น้อง